บางทีคุณก็ต้องยอมทิ้งความฝันเพื่อความจริง ประโยคนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะเข้าใจดี การคว้าสี่แชมป์มันคือความฝันของทุกคนฮะทั้งแฟนบอลตัวนักเตะและสโมสร แต่ความจริงครับมันเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นเหมือนในปี ลิเวอร์พูล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ฤดูกาลนั้นมีลุ้นถึงสี่แชมป์เลยสุดท้ายเนี่ยพลาดถ้วยที่ตัวเองให้ความสำคัญที่สุดอย่างพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ปีนี้แฟนๆคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกซึ่งก็อาจจะขัดใจบ้างนะครับในนัดล่าสุดแต่ผมว่าอาร์เน สล็อตทำถูกเป้าหมายหลักๆคงอยู่ที่พรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้เจอคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเอเวอร์ตัน ในบิ๊กแมตช์ครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันหลังจากได้คนที่ใช่อย่างเดวิดมอยกลับมาคุมทัพอีกรอบเนี่ยผลงานของทีมก็ดูดีขึ้นนะครับชนะมาสามนัดติดก่อนจะหยุดช่วงหอมหวานในนัดที่แพ้บอร์นมัธในศึกเอฟเอคัพนัดนี้ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของตัวหลักหลายๆคนนะครับแต่ยังมีเอ็นดีเย่นะดาวซัลโวของทีมที่คอยสร้างความอันตราย ฝั่งทางด้านทีมเยือนครับหลังจากแพ้ให้กับพีมัตแบบสมควรแพ้ในเอฟเอคัพเหมือนกันเนี่ยทีมจะได้โฟกัสเต็มที่กับถ้วยที่เหลือซึ่งต้องเตะห้านัด ในสิบห้าวันนะครับถ้าทำผลงานได้ดีเนี่ยโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ก็สูงมากๆรูปเกมครับเอเวอร์ตันทำผลงานได้ดีเสมอเวลาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ว่าทีมจะมีผลงานย่ำแย่ขนาดไหน แต่การเจอลิเวอร์พูลก็จะต้องจัดเต็มจัดใหญ่ สิบนัดหลังสุดครับที่เจอกันในบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยลิเวอร์พูลชนะได้สองครั้งแพ้หนึ่งและเสมอไปถึงเจ็ดครับสถิติอาจจะบ่งบอกทุกอย่างแต่ก็อาจจะบอกไม่หมด นัดลิวนัดนี้ลิเวอร์พูลต้องชนะครับเพื่อหนีห่างอาร์เซนอลเข้าไปเก้าแต้มมีโอกาสทำได้สูงแต่ผมคิดว่าน่าจะเบียดชนะเท่านั้นเพราะฉะนั้นคู่นี้ เชียร์มวยรองอย่างเอเวอร์ตันครับคิดว่าไม่น่าแพ้เกินสองลูก